ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ป้าโถ อัน ยังเป็นอีหยังที่แบบว่า ทีมงานของแสงทองของเฮานี่
ค่ะ
ซอยรวมทุกสิ่งอย่างเลย เพราะว่ามาใหม่ๆนี่เวลาเฮาตื่นนี่เฮาสิสับสนได้ว่าเฮาสิจื้อได้บ่เพลงนี่
ค่ะ <laughs> คูบเอากันแม่
ถูกเอากันอีหล่ายังว่าท่านเกิดติ ได้จักหน่อยอยู่บ่
นะคะ
ได้จักหน่อยอยู่บ่หรือได้แต่ผู้มโนลม
รักแร้ดอกไม้บาน อ่า
ผู้โมนลม
แห่อย่างเดียวนี่แสดงว่าได้หรือบ่ได้
ล่าสุด เกิดประท่านค่ะ
เกิดบ่ทันค่ะ
เกิดว่าท่านค่ะ เอ้าแสดงว่าเฮานี่ก็โดนเติบละติจังวางซั่น
แม่ดนกระสร้างดนกระสร้าง คันว่าเกิดดนนี่ก็บ่เครียดซ้ำว่าเฒ่าเด้เนาะแม่เนาะ
สะดุ้งเงือบเลยตั้งหนึ่ง
เร็วๆนี้กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเผยแพร่บนช่องทาง
อ่า ออก
YouTube
ออกเมื่อใดค่ะแม่
เท่าไหร่
วันที่26เป็นบ่ค่ะ
26
ที่เท่าไหร่คะ
อ่ะ
26
26ชื่อผลงานเพลงว่า
ซื้อเพลงลูกทุ่ง
ห้อยฮักพลาบุญค่ะ
หอยฮัก
พลาบุญค่ะ
หอยฮักพลา
หอยฮักพลา
แม่นค่ะ
บุญ
บุญ
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวน้องเพลงมีอะไรจะมอบให้คุณแม่นะคะเล็กๆน้อยๆน้ำใจนะคะ
ขอบคุณเด้อ ขอบคุณเด้อค่ะ โอ้ย
หลายอยู่พี่น้องซิงเกิล
บางครั้งเอิญอาจจะบ่ได้ยินเด้อจ้ะ อันทั้งขวาก็มีเงินทั้งซ้ายก็มีเงินตรงกลางก็มีเงิน สายตาส่องบ่เบิด
ได้สัมผัสเมื่อนี้
โอ้ยอายเอ้ยเอิ้นอายหรือเอิ้นลุงดี
<laughs> เลิศอีหลี
ขาให้เอิ้นวางใดอาย เออ เอาประกาศออกสื่อรู้เรื่องให้เอิ้นแนวใด ให้วางใดก็แพ้ว อายนกแล่ลมเก่า เออ
ไอ้นกแล่ลมเก่า
อายนกแล่เอาเมียมานำบออาย ขอบคุณเด้อแย่กันเล่นซื่อๆได้อย่าเครียดให้กันเด้อ ค่ะ
อ่า น้องเพลงมีอะไรจะมอบให้คุณแม่
ขอบคุณช่อดอกไม้มอบให้คุณแม่นะคุณแม่ค่ะจากบ้านฮักน้องเพลงค่ะคุณแม่
จากบ้านฮักน้องเพลงค่ะ
ขอบใจหลายๆนะลูกหลานขอบคุณ ใจมากขอบใจคุณสาวลาขอบคุณเด้อ
เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยขอบคุณ
แม่บ่มีหยังให้แต่ว่าลูกมีเงินให้แม่เบิ่งเนี่ย
ขอบคุณบ้านฮักน้องเพลงด้วยนะคะ
ขอบคุณบ้านฮักน้องเพลงเด้อที่ไม่ทิ้งน้องเพลงนี่เป็นครอบครัวที่น่ารักขอบคุณ ทั้งบอดเพิ่นอีหลีอีหลีจากใจเพราะว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและก็น่าฮักนะคะได้น้องเพิ่นไปร่วมงานนะคะให้เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ด ตั้งไปตั้งแต่ตีห้าเขาบ่ได้กินก็อดทน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เจ้านายใหญ่เพิ่นก็คือกันอดทนทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆตบมือดังๆให้ทีมงานเราอีกนะคะ
สวดครับผม
ค่ะ
วันนี้ทางแสงทองฟินแลนด์ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ที่คุณแม่มาเยือนเวทีให้
ค่ะ
ถือว่าเป็นสิริมงคลในค่ำคืนนี้
ใช่ แมนค่ะแล้วก็ทางผู้จัดก็ดีใจมากๆด้วยนะคะที่แม่จินได้มาขึ้นเวที
ครับผม
ค่ะ
ให้นะคะ
ค่ะบ่แม่นสิพ่อสำนีติมีอีหยังอีกอยู่บ่เพราะว่า
ค่ะแม่
แฮงเว้าบ่เก่งเด้ล่ะเว้าหลาย
ครับผม เบิร์ดละแม่เสียแม่พักผ่อนละบัดนี้
เออก็ดีเด้ทั้งนี้เพิ่นสิได้เต้ยเพราะว่าเวลาเฮาออกมาทั้งเดียวทั้งหลังก็สิหลับก่อน
เออ
ครับผม
<laughs> เอาแม่ฝากผลงานค่ะฝากผลงานก่อนจิลาพี่น้องค่ะ
ค่ะ ประมาณวันที่ 26 เนาะคาดว่านะคะกับลูกสาวหลานี่แหละค่ะซื้อเพลงว่า
ค่ะ 26
ห้อยฮักพลาบุญนะคะเป็นบทเพลงลูกทุ่งอีสานบ้านเฮา การแต่งโดยอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะคะดนตรีอาจารย์บุญหลงเช่นเคยขอฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำกันแล้วกันนะคะมามือนี้ได้รับเกียรติที่สุดอันใดที่ผิดพลาดกับขอกราบประทานอภัยพี่ๆน้องๆสุภุสุคนขอบคุณผู้จัดด้วยนะคะที่ให้เกียรติกับทีมงานและก็ตัวพี่จินด้วยขอบคุณทุกสิ่งอย่างแสงสีเสียงวงดนตรีแสงทองฟินแลนด์น้ำนะคะโอกาสหน้าฟ้าใหม่จะคอยสิพ่อกันนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานอันยิ่งใหญ่ของเพิ่นยาวต่อซาสำหรับพี่จินก็สิไปกินนมนอนเหรอได้บัดนี้
ค่ะแม่
ขอเสียงปรบมือให้พี่จินตหราพูนลาภหน่อยคร
เสียงปรบมื
ค่
ับ
อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกอย่าง
เดี๋ยวขอถ่ายรูปร่วมกันหน่อยสักหนึ่งภาพนะครับ
ค่ะข้างบนเนาะข้าง
ะ
ขึ้นทั้งทึ่ง
บนค่ะ
คือบ่หันหน้าขึ้นไปทั้งเทิงเลยแม่จะเห็น
ครับผม
FC ทั้งหลัง
โอเค
โอเคนี่แหละกล้องนี้นะคะแม่
มา ทั้งหลัง ยกมือหน่อยครับผม
FC พี่จินขอเสียงหน่อยค่ะขอมือหน่อยค่ะ โอเคเป็นภาพที่ประทับใจมากๆเลยเนาะขออนุญาตให้คุณแม่ได้พักผ่อนนะคะ น้องเพลง จัดไปจักสองเพลงจวดๆ